สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ได้นำสินค้ามาจัดแสดงภายใต้กิจกรรมสพรสานสัมพันธ์ไมตรี OOCC สร้างอาชีพสู่สกร ณ บริเวณหน้าศูนย์การเรียนรู้วังจันทร์เกษม กระทรวงศึกษาธิการ จะมีสินค้าอะไรที่น่าสนใจบ้าง ติดตามได้จาก วี ที อาร์ ค่ะ
สวัสดีค่ะ จากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพนัสนิคมนะคะ วันนี้ก็นำผลิตภัณฑ์โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนมาค่ะ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของจักสานนะคะ เพราะว่าเป็น ผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อนะคะของพนัสนิคมเลยค่ะสำหรับความเป็นมาของการทำจักสานของเมืองพนัสนิคมนะคะ ก็ ในอดีตการนะคะพนัสนิคมก็จะเป็นป่านะคะ ก็จะมีต้นไม้อะไรเยอะอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็น มีต้นไม้ไผ่อย่างเงี้ยค่ะ ภูมิปัญญาชาวบ้านก็จะเอาผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในชุมชนนะคะมาประดิษฐ์มาสร้างเป็นข้าวของเครื่องใช้ในครัวเรือนนะคะ แต่ก่อนจักสานก็จะเป็นแค่ใช้ในครัวเรือนเท่านั้นค่ะ แล้วก็วิวัฒนาการต่อมาเขาก็จะเอาไปแลกเปลี่ยนกับสินค้าตัวอื่นๆนะคะ จนปัจจุบันเนี้ยค่ะก็ทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่ส่งออกส่งขายทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศค่ะขั้นตอนการทำนะคะ เราก็จะนำไม้ไผ่นวลนะคะ มาเผานะคะ เผาเสร็จแล้วก็จะเอาไปต้มค่ะ หลังจากต้มนะคะ ก็จะเอามาจักตอกนะคะ แล้วก็จะขึ้นรูปเป็นจักสานแบบนี้นะคะ ถ้าจะ มีการคิดค้น ปรับเปลี่ยน พัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ ก็จะเอามา ย้อมสีอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นสีต่างๆ สีเขียวสีเหลืองเงี้ยค่ะ แล้วก็ จักสานขึ้นมาเป็นผลิตภัณฑ์ข้าวของเครื่องใช้ค่ะ เอกลักษณ์ของพนัสนิคมนะคะ ส่วนมากจักสานก็อาจจะเป็นลายฉลอมเนี่ยค่ะ เป็นลายเริ่มต้นของ การยอนดอกต่างๆนะคะ เราก็จะมียอนดอกพิกุลเอยลายเฉลวเอยประมาณนี้ค่ะ องค์ความรู้ของการจักสานนะคะ เราก็ ในการที่จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพอะค่ะ เราก็ประสานติดต่อปราชญ์ชาวบ้านที่มีความรู้ความสามารถนะคะ ที่ที่ได้รับการสืบทอดมาจากบรรพบุรุษนะคะ แต่เดิมนะคะ ก็มาถ่ายทอดความรู้ถ่ายทอดวิชาให้กับชาวบ้านนะคะ หรือผู้ที่สนใจนะคะ ที่จะ ทำการจักสานนะคะ ก็ เป็นความต้องการของชาวบ้านที่จะ ต้องการเรียนรู้ในการจักสานพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ พัฒนาฝีมือตนเองอะค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ต้องการจะเรียนจักสานไม้ไผ่พนัสนิคมนะคะ ก็สามารถ ติดต่อสื่อสารได้ทางโทรศัพท์ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพนัสนิคมนะคะ ศูนย์ สาม แปด สี่ เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ ค่ะ แล้วก็ช่องทาง Facebook นะคะของกศน.อำเภอพนัสนิคม ก็จะมีช่องทางเพจนะคะ OOCC กศน.อำเภอพนัสนิคมค่ะ